ไม่ลงค่ะเพราะว่า
อ่ะสลับ แล้วคะแนนมันได้ยังไงอะคะแนนอะ
ก็ใครโดใครเริ่มก่อนก็ได้ก่อนนะมั้ง
เตะ แค่แตะแตะโดนตัวเหรอ
ใช่อันนี้เตะแบบไม่โดนไง แม้น่าจะเกี่ยวอยู่
น่าจะแตะโดนถึงจะได้ อีกรอบ อ๋อ ผู้หญิงก็เก่ง
อืม เธอ อ้าว อ๋อ อ๋อ หลบโอเค
ทำไมนะ
ก็เหมือนกับแบบว่าถ้าเขาต่อยต้องหลบ
อืม ถ้าโดนก็น่าจะได้คะแนนอ่ะ อ้าว ลง อืม
เออพอแล้วมั้งเด็กเหนื่อยแล้วสงสาร
ยังไม่จบ
เหมือนเขาก็ซ้อมไปในตัวด้วยนะ
ด่ากันด้วยสอง
ไม่มั้ง ไม่กล้าด่าหรอก
ซัสซัสซุมาสึ เหมือนคีตะมวยไทยเราอะนะดูเพลินเลย
อืม
อ้าว เจ็บไหมอะ อืม อืมเสร็จการแสดง
ยังยังยัง
เป็นการแสดงอันนี้แบบใส่หมวก เพื่อไม่ให้ ที่โดนคอนะใส่หมวกปุ๊บ
อืม อืม
เขามีกรรมการ